ชัยยศ
ครับผมสวัสดีครับพี่มอนครับนันทุนครับ
<laughs> เรียกชื่อเต็มยศคุณชัยยศ
ครับผม
อ๋อคุณชัยยศ จะยืนปิด 1,250 จุดได้ไหมคะ
คิดว่าไม่น่าจะได้นะ ดูจาก sentiment แล้วไม่น่าจะผ่านนะไม่น่าจะถึงนะฮะ เขาคงวันนี้น่าจะปิดต่ำกว่า 1,250 นะฮะ
ตายแล้วกระจังทำไงดีกระจัง
ช่วงนี้ก็ ครับ อย่ารีบมือบอล
ไอ้ทับมันทับได้นะกระจัง
อะไรนะฮะ
ทับอ่ะทับได้เพราะมันไม่มีอะไรจะทับแล้วตังหมดแล้ว
อ๋อไม่มี ก็ ผมว่าจริงๆคือถ้าดูจากกราฟเนี่ยมันลงมา oversold นะผมว่ามันก็คงจะมีจังหวะของการสลับ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ว่ารอบนี้คง
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้มองแบบ rebound ได้ไกลๆนะ เพราะว่ายังไม่เห็น โมเมนตัมที่แบบจะมาช่วยทำให้ตลาดมันเด้งได้แรงๆนะครับ
ค่ะค่ะ ก็ต้องรอให้เสด็จ กระจังลอง
ใช่รอให้
อธิบายภาพเสด็จในมุมกระจังให้พี่ฟังสิเสด็จของกระจังต้องเสด็จแบบไหนยังไงอะไรบ้าง
โอเคคือผมว่านักลงทุนหลายๆท่าน ที่จะชอบหา หุ้นสมมติว่าหุ้นลงมาแล้วจะแบบถามว่าตรงไหนเป็นแนวจุดต่ำสุดคืออยากจะได้ซื้อตรงจุดต่ำสุดหรือว่าใกล้จุดต่ำสุดให้มากที่สุดนะฮะซึ่งผมจะบอกว่ามัน จริงๆมันก็น่าจะทำได้แต่โอกาสของการถูกต้องอ่ะผมว่ามันยาก นะครับคุณอาจจะมองตัวนี้ถูกแต่ว่าตัวถัดไปคุณก็ไม่ได้มั่นใจว่ามันจะถูกถูกไหมฮะอันนี้
ค่ะ
แต่ถ้ากลับกันนะครับคุณรอให้มันแบบลงมาจะแดงก็แดงให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเริ่มมีสัญญาณ ซื้อกลับเข้ามาหรือง่ายๆจะมองมันแท่งแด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 งมาเนี่ยมันมีแท่งเขียวสลับเข้ามานะครับตรงจังหวะตรงนั้นแหละค่อยดูจังหวะกลับเข้ามาซื้อนะครับก็เหมือนกับว่าตรงนั้นมันมีโอกาสละที่ตัวหุ้นตัวนั้นน่ะจะ เขาเรียกอะไรลงไป มองเห็นจุดต่ำสุดนั่นแหละแล้วมันก็มีการกลับตัวขึ้นมานะครับ
แล้วอะไรจะวัดได้ว่าตรงไหนคือจุดต่ำสุดคะ
ก็ทั่วไปนะครับเขาคงวัดที่ตัว RSI เนาะ นะครับที่ลงมาตรง oversold นะครับหรือมีการทำ divergence อะไรพวกนี้นะครับก็ประกอบกัน
โอ้โห แล้วทำไมต้องเป็น diver ในเมื่อ over แล้ว
อ๋อคือ oversold มันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเด้งนะฮะต้องบอกแบบนี้เนาะมันเป็นแค่โอกาสนะครับแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
divergence แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าช่วงแรก slope ของการลงเนี่ยมันชันแต่ว่าพอช่วงหลังเนี่ย slope มันเริ่มลดลงมันทำให้ตัว
ค่ะ
ตัว low ของ RSI เนี่ยมันไม่ต่ำลงมันทำ divergence ขึ้นนะครับก็เหมือนกับว่าแรงขายมันเริ่มหมดนั่นแหละนะครับจะมองงั้นก็ได้มันก็เลยทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามา
รอบนี้เดาได้ไหมคะเดาได้ไหมคะว่า RSI ตอนนี้มันก็ oversold มาระดับ day time frame day 29 แล้ว
ครับ ครับ
มันต้อง over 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 ระดับไหนคะ
ตรงระดับไหนเหรอครับก็เอาเป็นว่ารอบที่แล้วกันแล้วกันเนาะโอ้แต่รอบที่แล้วลงไปลึกเหมือนกันเนาะ
<laughs> รอบที่แล้วมันรอบพศไหนจ๊ะ
พอต่อปีนี้แหละตอนโควิดนี่ อันนั้นมันโอ้ต่ำมากนะอันนั้น16เลยนะฮะเอาเป็นว่าเฉลี่ยแล้วกันนะฮะประมาณสัก25ถึง20 25ถึง27ประมาณเนี้ยโซนเนี้ยมันน่าจะมีสลับ rebound สักรอบหนึ่งนะครับจากอดีตที่มันเคยเด้งๆเนาะ
แต่รอบที่แล้วมันกดลงมา16นะ time frame day นะ
16อันนั้นมันเขาเรียกอะไรมันเป็นช่วงโควิดเนาะ
เอา panic วิกฤต
นั้นมัน panic ถูกต้องครับแต่อันนี้มัน
ถ้าไม่ panic เต็มที่มันเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดูให้ตืด เต็มที่ก็ตรงนี้แหละ
ผมว่าประมาณสักแถว25แหละแถว 25นี้แหละ
26 25 เนี่ยแหละ ตอนนี้ 29ก็เหลืออีก4ระดับดิ
ใช่ อีกนิดนึงใช่อีกนิดนึงครับทนอีกหน่อยนึง
อีกนิดหนึ่งเนี่ยถ้ามา4ระดับมันน่าจะ index มันน่าจะอยู่ตรงไหนฮะ
ให้ประเมินก็ประมาณสัก1230นะครับ
อ๋อ
อีกสัก15จุด
1230นะฮะ RSI ลงมา over นะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างไงนะ นักทุนมีคำถามกับกระจังไหมพี่ม่อนหมดคำถามแล้วล่ะ <laughs> พี่ม่อนคอยดูที่ระดับ25 26นะ ถ้า over แล้วมันไม่มี diver ล่ะ
Over แล้วยังไม่มี diver เนี่ยผมมองว่าเด้งแล้วมีย่ออีกรอบหนึ่ง
คือราคาก็ลง indicator ก็ลง
คือมีเด้งแต่ว่าเดี๋ยวสักพักนึงก็ย่อมา ส่วนใหญ่เวลารอบจับตัวมันมักจะมีการทำ divergence ครับ
ถ้าไม่ทำล่ะ
ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับภาวนาให้มันมีแรงซื้อเข้ามาเด้งเด้งเด้งขึ้นไปเลย
ถ้ามันยังคงเป็นไปแบบที่มันเป็นอยู่ ตามธรรมชาติของมัน
ก็ ใช่แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะก็ถ้ายังไม่มี divergence เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มนะว่าเด้งแล้วก็มีโอกาสจะลงต่อ
จ้านั่นก็คือ index เนาะนักทุนคุณก็ช่างบอกว่าแนวรับก็คือเหมือนเมื่อเช้านะคะ
ครับ
1,230 จุดนะฮะ ใช่ไหมฮะกระจ่างค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่คือตอนเช้าบอก1250 โอกาสจะเด้งมีโอกาสเด้งมันก็เด้งจริงนะตอนเช้ามันก็เด้งจริงๆแต่เด้งแล้วมันเด้งยืนไม่ได้มันหลุดลงมานะครับก็คงต้องถอย
ค่ะ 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 ค่ะ
step ถัดไปนะ
พี่ไปฟังรายการตอน FM 97กระจ่างบอกแนวรับต่อไปคือ 1,230 นะ
ใช่ใช่ครับ
พี่ฟังเมื่อเช้าต่อนะฮะพี่ก็ข้องใจเมื่อเช้าเอ๊ะมันแนวรับตรงไหนได้อีกนะวันนี้ ก็ 1,230 จุดแล้วก็ RSI ของกระจังก็น่าที่จะ
ครับ
กดลงไปจากปัจจุบันนี้ 29 ไปที่แถว
ประมาณน่าจะแถวใกล้ๆ25ใช่ใช่
25 แต่ถ้าช่วงเกิดวิกฤตโควิดนั้นอยู่ที่ระดับ 16
ใช่16 ถึง 20ถอยระดับลงไปหน่อย
ตอนโควิดนะฮะนักทุน โอเค แล้ว แค่นี้ใช่ไหมแล้วจะมีดูแลหุ้นตัวไหนแบบไหนไงไหมฮะ
ก็ช่วงเช้ามีแนะนำไว้3ตัวเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ครับ
เชิญค่ะ
โอเคตัวแรกตัวเอาตัวถูกก่อนนะครับตัว Insect
ตัวอะไรนะ
INSET ครับ Insect
Inset ใช่ไหมฮะ
ใช่ตัวนี้ถูกนะก็ผมคิดว่านัก
INSET
ช่วงเช้าเนี่ยก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าราคามันขึ้นมาเนาะ
ขึ้นมาแล้วขายทิ้งไปเลยไหม
<laughs>
เพราะเรารับ 1,230
เอาเป็นว่าใจเย็นๆอย่าไปซ้ำเติมตลาดเลยนะครับเอาเป็นถ้าหลุด 3.40 บาท ค่อยหนีแล้วกันเนาะ
ยังสู้เหรอ
ยังสู้อีกนิดนึงก็ได้หรือไม่ถ้าขายก็ขายครึ่งเดียวก่อนหน่อยก็แล้วกันนะอย่าไปซ้ำเติมเลยครับ
<laughs> ดูซิว่า หุ้นตัวไหนบ้างนะฮะที่จะยืนสู้ได้อ่ะต่อไปต่อหุ้นตัวไหนอีกคะ
ต่อไปตัวเอเชียนนะเอเชียนยังไม่มีอะไรนะครับย่อก็จริงแต่ว่าย่อแบบไม่ได้ลงอะไรเวอร์วังอะไรมากมายนะครับตรงนี้ผมมองว่าถ้านักลงทุนที่เข้าตอนเช้าไปแล้วยังติดอยู่ก็ยังถือได้นะครับยกเว้นหลุด 10.5 นะครับ
ประคองกันอยู่นะ
ครับตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณขายอะไรที่แบบ
จ้ะ
รุนแรงอะไรเงี้ยนะครับก็ย่อตามตลาดนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ
ต่อไป
DOD
ใช่ใช่ใช่ที่จำได้
ตัวนี้ใกล้ละตัวนี้ใกล้ละ <laughs> ตัวนี้ 9.5 นะครับจุดคัดลอสลงมาใกล้แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็3 ตัวมีตัวเดียวที่ดูแล้วแย่ๆหน่อยนะครับอีก2ตัวก็ยังพอลุ้นได้ครับ
ถัดละ 9.5 โอเคได้ไอเดียนะ โอเคต่อไป ซีรีส์ยูค่ะกระจัง
มันเป็นซีรีส์ U หรือ Z พี่ เอา U หรือ
ซีรีส์
Z U มันจะหมดแล้วนะ
ไม่รู้อะ ยูมันมา25แล้วนะ25 24 แล้วนะ
คือ U มันจะหมดแล้วอ่ะมันจะหมดอายุวันอังคารแล้วอ่ะ
ค่ะ อาจารย์หน้าโอเค
เอาจะเปลี่ยนเป็น Z ไหมอ่ะหรือยังไงครับ
ได้ อ่ะแซดก็ทิศทางเหมือนกันเนาะ
เป็น Z ดีกว่าเนาะ ใช่ที่ทางเหมือนกันใช่ครับ
เอาไงจ๊ะ
ซีรีส์ Z ก็ ลงมา oversold แล้วเนาะก็ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าดูถ้านักทุนที่แบบอยากเสี่ยงเล่นเด้งนะ ให้ดูก่อนนะไม่ต้องรีบตั้งรับนะ780นะฮะ
780
780อย่าให้หลุดนะฮะ
ถ้าหลุดล่ะ
ถ้าหลุดแล้วอยากเล่นเด้งนะถ้าหลุดแล้วอยากเล่นเด้งก็ให้มันเด้งกลับมา780ให้ได้ก่อน ถ้ามันยังเด้งแล้วมันยืนกลับไม่ได้ก็ยังไม่เอา
โอเคค่ะเด้ง short
เพราะคือตอนนี้จริงๆต้องบอกทิศทางยังไงมันก็คงต้องมองหน้า short อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลายคนบอกว่าโอ้นี่ไง oversold แล้วฉันอยากจะ
oversold
ใช่อยากเล่นเด้งอยากเล่นก็นี่แหละครับ780ตัวนี้เป็น
ค่ะ
แนวตัดสินใจนะครับยืนได้โอเคพอลุ้นเด้งได้นะครับแต่ถ้าหลุดลงไปยังไงก็ต้องมองหน้า
ค่ะ
short ก่อนนะครับ
ไปดูทองสิIQXGL
G O Z อ๋อ IQX
โอ้อันนี้ก็ oversold หรือยังยัง32เอง
อันนี้เกือบๆแล้วใกล้ๆนะครับก็อันนี้เหมือนที่เมื่อเช้านี้คุยกันเนาะก็ยังมองฝั่งหน้า short นะครับ แนวปิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ1830นะฮะ
ค่ะ ใครมีคำถามอะไรไหมฮะ ฝากคำถามได้นะฮะในช่วงเวลานี้กระจังก็คงไม่มีอะไรแนะนำเยอะหรอก แต่ถามตอบได้ไหม
ครับก็
ถามตอบได้ไหม
นี่ตอนนี้มี2ตัวครับ
ค่ะ
มีตัวใครครับ
ตัวใครแล้วก็ตัวมัน <laughs> มีสองตัวแนะนำ
ไม่ใช่คือที่นั่นคือคุณต้องเอาตัวรอดก่อนต้องบอกแบบนี้นะครับคือภาวะตลาดมันขายมาหนักเนี่ยคุณต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้แค้นรอบใหม่กันแล้วกัน
หุ้นยอดนิยมมหายอดนิยมในยุคนี้พศนี้คำถามเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะถ้าไม่ติดก็ได้ละงานนี้คุณลัคนาถาม CBG หุ้นตัวนี้ถามกันทุกเจ้าทุกเบรกเลยนะเอามา หุ้นฮิตฮิตอ่ะ
ตัวไหนนะครับพี่
คาราบาวกรุ๊ปค่ะ
อ๋อคาราบาวก็เป็นช่วงพักตัวนะแต่ว่ายังไม่ได้เสียทิศทางนะครับอันนี้ก็ท่านอยู่นะอย่าให้หลุด115นะครับแล้วก็มองเป็นแนวรับด้วยนะครับส่วนแนวต้านก็ไฮเดิมวันนี้ประมาณ121
ค่ะ มา อ่ะ หุ้นนี้ถามมาน่าจะติดแหละทัสโก้อ่ะคุณ
ครับโอ้โหตัวนี้เหรอครับตัวนี้ผมคิดว่าคง เริ่มเห็นสัญญาณ rebound ต้องบอกแบบนี้ครับเริ่มเห็นนะครับแต่ว่าคิดว่าคงเด้งก็ยังไม่ได้ไกลนะครับเด้งไปประมาณสัก16 15 17 บาทก็ดูจังหวะในการขายบ้างก็ได้นะ
มันจะขายยังไงติด25 บาทอ่ะ อันนี้ถามแทนนะ
ก็ต้องเล่น short แหละ short against port ไปอย่างเงี้ยครับ
ติดแล้วก็ short against เด้งมาขาย
ครับ
ทำใจไม่ได้ก็ขายไปครึ่งหนึ่งที่เหลือถึงไหนถึงกัน ต่อไปกราฟ Energy SULF
ของกราฟไม่ดีครับกราฟต้องบอกว่าไม่ดีนะสัญญาณกราฟไม่ดี
โหลกราฟอยู่ไหนกราฟอยู่ไหน
อันนี้ลงทำ low ด้วยครับไม่เอาอ่ะตอนนี้ก็
ไม่เด้งอ่ะไม่เด้งอ่ะ
อย่างที่ ใช่อย่างที่เรียนไปช่วงแรกเลยครับที่แบบพอมันลงมาเนี่ยคุณไม่ต้องไป อย่าเพิ่งรีบไปแบบโอ๊ยลงมาแล้วฉันอยากจะรู้ อยากจะได้จุดต่ำสุดนู่นนี่นั่นนะครับผมว่ามัน ยังไม่ใช่อ่ะคุณหาแนวรับได้แต่ว่าไม่ต้องรีบซื้อให้มันยืนก่อนนะครับถึงจะเข้าซื้อ
พูดชัดๆพูดชัดๆก็หมายความว่า หูอื้อหูอื้อกราฟว่าไง
พูดชัดๆก็คือรอก่อนไม่ต้องรีบ
รอก่อนไม่ต้องเล่นเด้ง แม้กะจะซื้อถูกกว่าเพิ่มทุนละสิ จ่ายเพิ่มทุนไป30 บาท
ใจเย็นๆครับ
มา 29จะซื้อละสิ อย่าพึ่งพอกราฟ Energy นะถ้านักทุนสนใจว่าราคาตรงไหนแบบโหดเหี้ยมอำมหิตอะสั่งซื้อจูจุ๊บ SET50 ของพี่ม่อนได้เลยนะมีราคาบอกเลยว่าถ้ากราฟลงในรอบนี้จะขนาดไหนนะ สั่งซื้อหนังสือแล้วก็จูจุ๊บไปได้นะฮะ รายละเอียดกราฟ Energy นั่นเองนะฮะ โอเค ต่อไป CPO
CPO คล้ายกันนะครับคล้ายกับตัวกราฟ คือลงแล้วทำโล
อย่าเพิ่งรับ
อย่างนี้ไม่เอายอมซื้อแพงดีกว่าครับ
oversold อยู่เนี่ย
oversold ครับก็ไม่เป็นไรครับปล่อยเขาไปก่อน
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ้าวมีคำถามสวนตลาดชาวสวน ดูโฮม all time high จริงเหรอ
อ๋อครับผมก็ยินดีด้วยครับสำหรับคนที่ถือนะครับ
all time high
อ๋อทำให้แต่นี่ย่อแล้วนะ
แล้วตรงไหนหลุดแล้วต้องวิ่งตัวใครตัวมันน่ะ
ก็ผมมองว่า แถว14 บาทนะฮะ14 บาท
ค่ะ
ถ้าหลุดตรงนั้นไม่ดีนะฮะ14 บาท
โอสถสภา OSP มาครับ
OSP ไม่เอาครับไม่เอาครับก็ราคายังยืนต่ำกว่าเส้น10 วันยังไม่เอาครับ
โอสถสภา เอาเท่าไหร่สั่งซื้อหนังสือจูจุ๊บพี่ม่อนนะ SET50 อ่ะ อ๋อคุณสวิตติด BDMS ใช่ไหมพี่เห็นถามทุกเบรกทุกเจ้าเลย
BDMS ครับ
BDMS จ้ะ
ก็ถือไปครับแต่ว่ายังไม่ถัวครับ
ยังไม่ถั่วนะ
ได้แค่ถือครับ
อ๋อคุณสวิตจะรับเหรอจะรับทำไม อ่ะเขาจะรับจ้ะ มีตังค์เหลือ
ก็จะรับก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันครับรอดูว่า จะมีโลไหมตรงประมาณ 19.8 นะครับ ถ้ายืนได้ค่อยดูจังหวะแล้วกันนะครับ
ค่ะ คุณสุวิทย์ได้ยินเปล่าไม่ต้องรับ ต่อไป SVI
SVI เนี่ยเกมใช้ได้นะครับไม่ได้แย่อะไรสัญญาณกราฟนะแต่ว่าช่วงระยะสั้นๆมันก็
ค่ะ
เหมือนเป็นขาขึ้นแต่เป็นช่วงพักตัวขาขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็อย่าให้หลุดประมาณสัก3.80
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ถ้าไม่หลุด3.80 บาทก็ยังมองว่าทิศทางน่า จะยัง มีรอบการ rebound ได้ต่อ
ค่ะ อีกตัวหนึ่ง CPF ค่ะ
CPF ไม่เอานะครับ CPF ก็ wait and see ไปก่อนนะครับราคาไหลลงมาแล้วก็ทำ
ค่ะค่ะ
low ด้วย
โอเค อ่ะ ต่อไป ฮาน่าทำไมต้องทุนตังเหลือเยอะจังเลยเนี่ย
ฮาน่าทิศทางดีนะฮะทิศทางดีก็ตรงนี้ถ้าไม่หลุด เส้น10เนาะประมาณสัก42 บาทก็ยังถือได้นะ
ค่ะ
ครับแนวโน้มกราฟยังเป็นขาขึ้นอยู่
ค่ะได้ค่ะ อยากเอามือไปรับ ไฟ AOT <laughs> อยากรับตังค์เหลือเยอะคุณสิงห์
อ๋ออยากรับนะตังเหลือเยอะก็
จ้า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 
เราดูประมาณสัก55.5แล้วกันนะครับ
55ตอนนี้56เนาะ
ครับ ต่อรองสัก 2-3 ช่อง
ได้ค่ะอ่ะ หมดแล้วมั้งฮะกระจางเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศการลงทุนส่วน
แต่ต้องเตือนนักทุนนะว่าตลาดมันเป็นขาลงนะอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
เอาง่ายๆมันเหมือนลูกตองแหละคุณ ลงมารอให้มันถึงพื้นให้มันเด้งแล้วค่อยเล่นสวนขึ้นไปมันง่ายกว่า นะครับดีกว่าเราจะไป
ได้
เดาว่าตรงไหนเป็นพื้นจะเด้งจะเด้งจะเด้ง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่รู้สักทีอะไรเงี้ยนะ
ได้ อ่ะ ขอบคุณนะกระจางนะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นนะคะในช่วงนี้ก็อยู่ในอาการที่ถอยต่อเนื่องนะคะแล้วเพราะว่าข้อมูลที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องราวของการปรับพอร์ตของทางด้านกองทุนในประเทศนะคะที่เตรียมเงินอย่างน้อยนะคะเขาต้องไปซื้อ SCGTP นะ SCGPT SCPT โทษทีนะฮะเป็นหุ้น ใหญ่ในตอนนี้นะคะก็กอง14กองบลจ.นะฮะก็จะได้ไป600ล้านหุ้นนะฮะ600ล้านหุ้นคูณนะฮะเอาเต็มแม็กแล้วกันก็ต้องใช้เงินเกือบ 20,000 ล้านนะฮะทุน ก็เลยทำให้หุ้นไทยตอนนี้ก็ลงแล้วก็เป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นในตลาดโลกด้วยเช่นกันนะฮะในส่วนของทางด้านข้อมูลตรงนี้นะฮะ